โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หรือโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล U ทู T for B C G พื้นที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน โดยมีคณะอาจารย์ให้คำปรึกษา อีกทั้งมีทีมงานในการปฏิบัติงานและติดต่อประสานงาน U ทู T for B C G ในเฟสที่สองนี้ มีระยะในการดำเนินโครงการ สาม เดือน โดยทางโครงการได้มีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าให้ชุมชน จากที่มีอยู่แล้วในเฟสที่หนึ่ง มาต่อยอดผลิตภัณฑ์อีกครั้ง โดยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้า แพ็กเกจ มีการส่งเสริมการตลาด ทางโครงการยังมีกิจกรรมจัดอบรมให้กับกลุ่มอาชีพ และผู้ที่มีความสนใจ โดยหัวข้อในการจัดอบรมครั้งแรก มีหัวข้อว่า การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอและกระเป๋าย่าม โดยมีคุณจุไรรัตน์ อุทธาผาม เป็นวิทยากร และมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ คน โดยวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้กลุ่มชุมชน ผู้เข้าร่วมอบรม มีความรู้ความสามารถในการออกแบบผลิตภัณฑ์ และสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่เหลือใช้นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเพื่อมุ่งเน้น เสริมสร้างแนวคิดให้กับกลุ่มชุมชน ผู้เข้าอบรมในการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ซึ่งสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ในขั้นตอนการผลิต เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐาน และมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งที่สอง ในหัวข้อเรื่อง การใช้เทคโนโลยีไลฟ์สินค้ากับการจำหน่ายผ่านทางตลาดออนไลน์ โดยมีนายกฤษดาจีริภาพเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ โดยมีผู้เข้าร่วมในการอบรมจำนวน สามสิบ คน ซึ่งวัตถุประสงค์ในการอบรมในครั้งนี้ก็คือ เพื่อให้ชุมชนและผู้ที่เข้าร่วมอบรมนั้น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานระบบออนไลน์ที่ถูกต้อง และเพื่อให้กลุ่มชุมชนและผู้เข้าร่วมอบรม ตระหนักรู้ถึงการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์ รวมถึงเสริมสร้างความรู้และขยายช่องทางในการประกอบอาชีพผ่านร้านค้าออนไลน์ต่อไป โดยทางทีมงานได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์ สอง ผลิตภัณฑ์ ในการที่จะพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์แรกเป็นผ้าฝ้ายยกดอก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งต่อจากรุ่นปู่ย่าตายาย จนถึงรุ่นลูกและรุ่นหลานในปัจจุบัน ซึ่งในกระบวนการผลิตนั้น ขั้นตอนแรกจะเป็นการกรอฝ้าย คือการนำเส้นฝ้ายที่เป็นปีบมากรอใส่หลอด พี วี ซี โดยการใส่กวงกรอฝ้าย ขั้นตอนที่สองเป็นการสาวฝ้าย คือนำฝ้ายที่ผ่านการกรอฝ้ายมาตั้งตามสีและรูปแบบของลายที่กำหนดไว้แล้ว โดยสาวแต่ละครั้งจะต้องสาวฝ้ายรวมกันให้ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เส้น รวมเป็นหนึ่งเครือ เพื่อที่จะเอาไปเข้าหัวม้วนที่เป็นขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สามคือการเข้าหัวม้วน คือการนำฝ้ายที่ผ่านการสาวมาใส่ในฟืมทีละเส้น ขั้นตอนที่สี่เป็นการสืบและการทอผ้า คือขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเป็นผืน การสืบก็จะสืบทีละเส้นจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เส้น พอสืบเสร็จก็จะเริ่มทอได้เลย โดยสินค้าที่เป็นผ้าฝ้ายยกดอกนั้นก็จะมีลวดลายต่างๆ ตามการออกแบบของแต่ละครั้ง โดยช่องทางการขายออนไลน์นั้นก็จะมีเพิ่มขึ้นใน Facebook และในแอปพลิเคชัน ไลน์ ส่วนอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นั่นคือกระเป๋าย่ามจ้างมั่ง ซึ่งก็มีที่มาโดยคนในพื้นที่ตำบลบ้านกลางนั้น ได้รับงานปักผ้าเป็นพื้นฐานอาชีพอยู่แล้ว จากนั้นทางเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้มีการจัดอบรมในการทำกระเป๋า ซึ่งก็นำมาต่อยอดและทำเป็นกระเป๋าย่ามจ้างมั่งในปัจจุบันนี้ โดยขั้นตอนการผลิตนั้นก็จะมีการตัดเป็นรูปกระเป๋าก่อน จากนั้นก็จะขึ้นลาย แล้วนำไปปักลวดลายดอกไม้ตามที่ต้องการ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตัดเย็บให้เป็นกระเป๋า ตามรูปแบบที่วางจำหน่ายในปัจจุบันนี้ โดยช่องทางการจำหน่ายออนไลน์นั้นก็จะมีการจำหน่ายผ่านทาง Facebook และแอปพลิเคชัน ไลน์
ผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับ และก็ดีใจนะครับที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้า พัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านเราครับ
รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ โครงการมีประโยชน์กับชุมชนและผลิตภัณฑ์มากเลยค่ะ ทั้งในส่วนของการช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ การประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย และการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ลดการว่างงานได้เยอะเลยค่ะ
สิ่งที่ประทับใจในการเข้าร่วมโครงการก็คือ การมีอัธยาศัยดีของคนในชุมชน อีกทั้งยังได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชุมชน ให้มีการเติบโตและมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น ได้พัฒนาสินค้าของชุมชนให้มีความโดดเด่นและเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่พัฒนาผลิตภัณฑ์กระเป๋าย่ามและผ้าทอ ทางทีมงานและทางกลุ่มอาชีพให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ U ทู T for B C G ในครั้งนี้ ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้ากลุ่มอาชีพในชุมชนตำบลบ้านกลาง ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการส่งเสริมการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพ
อยากให้มีโครงการ ยู ทู ที ต่อไปเรื่อยๆครับ มีเฟสสามเฟสสี่เรื่อยๆครับผม ครับ
สวัสดีครับ โดยโครงการ ยู ที ตำบลบ้านกลาง เป็นพื้นที่หนึ่งในตำบลของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงอวที่ทำโครงการขึ้นมา เพื่อพัฒนากลุ่มอาชีพ เพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตและบริการด้าน บี ซี จี ในพื้นที่ โดยองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนากำลังคนให้มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการทำงานในปัจจุบัน และทักษะที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ บี ซี จี การพัฒนาฐานข้อมูล Thailand Community Big Data ให้มีความสมบูรณ์ครอบคลุมในพื้นที่ จากการดำเนินงานในครั้งนี้ ทีมงานทั้งคณาจารย์และคณะทำงาน ยู ทู ที ได้ช่วยกันในการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าให้ได้มาตรฐาน ด้วยองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทาง บี ซี จี การทำการตลาดและการขายสินค้า การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ และอัตลักษณ์ของแบรนด์ เพื่อให้สินค้ามีความโดดเด่นน่าสนใจเพิ่มรายได้ ช่องทางในการจัดจำหน่ายมากขึ้น การจัดทำฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Thailand Community Big Data สำหรับการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงอวให้สามารถที่จะพัฒนาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเชิงพื้นที่ได้ ขอบคุณกระทรวงอว มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เทศบาลตำบลบ้านกลาง ทีมคณาจารย์และคณะทำงาน ยู ทู ที และกลุ่มอาชีพ ที่ได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณครับ